อ่ะสวัสดี มามาดูแปลงผักหลังบ้านนะแบบ พอเพียงตอนนี้มีอะไรกินบ้าง มามาดูกันเล่นๆนะดูด้วยระบบน้ำก่อนตอนนี้ที่ทำไว้ ตั้งใจเลยตั้งใจเลยว่า ไม่ ก็ นี่เป็นระบบ โซลาร์เซลล์ หม้อแบตก็จะอยู่ตรงนี้เป็นแบต รถยนต์ นี่เป็นระบบโซลาร์เซลล์ใช้ แผงสามสิบวัตต์ แค่สามสิบวัตต์ก็พอละเพราะว่าไม่ได้ ใช้แรงดันหรือว่าแรงดันไฟอะไรเยอะแยะ ก็จะมีใช้ solenoid เปิดเปิด solenoid เฉยก็ แล้วก็ปั๊มน้ำ ระบบ ปั๊มน้ำเล็กๆอ่ะเอาไว้เติมน้ำพ่นน้ำเล็กๆอะไรเงี้ย นี่ แล้วก็เปิดปิด ผ่านระบบมือถือ สี่ช่องก็เพียงพอละเปิดน้ำเปิดไฟเปิด เติมเปิดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นระบบ เป็นแผงแผงโซลาร์เซลล์ นี่ก็เป็นผัก ผักที่ปลูกไว้อันนี้ก็เป็น ถั่วฝักยาว แถวเนี้ยถั่วฝักยาวหมดเลย ตรงนี้เป็นบวบ อันนี้บวบอันนี้แตงกวามันไม่ค่อย work ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ยเห็นไหม ปลูกใกล้ๆกับ บวบเลยนะแต่ว่าดูการโตเลย ไม่ค่อย work ไม่รู้เป็นเพราะดินหรือเปล่าแต่ดินก็ดินซื้อนะ น้ำก็เนี่ยซื้อตลอดเลยไม่เคยขาด ก็เดี๋ยวดูกันก่อนนะ อุ้ย นี่เป็น ผักไฮโดรโปนิก ครึ่งเดือนแล้วมั้ง เนี่ย นี่ก็เป็นมะกรูดต่อกับต้นมะนาว ตรงนู้นเป็นส้ม ผักไฮโดร ที่ปลูกไว้ สิบกว่าวันแล้วน่าจะได้ประมาณสิบห้าวัน อืม พริก พริก เม็ด ได้กินอยู่นะพอ พอเลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้กินพริกทุกวันแล้วแหละ มะเขือ มะเขือข้างทางเก็บมาปลูก แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกต้นนกน้อย อ่านางกวักสาริกาลิงทองเขาเรียกกันตามขึ้นมงคลอ่ะหรือไม่ก็เรียกต้นนกน้อย ชะอม นี่ชะอม ยอดละ มะลุม มะลุมก็ได้กินแล้วนะนี่ดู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 ต้นดูต้น เด่น นี่ก็ ตัวฝักยาวปลูกไว้เหมือนกัน นี่ก็ อะไรนะ มะระมะระจีน แตงกวาไฮโดรโปนิกลองดูดูที่อันนี้ปลูกทีหลังเกือบสิบกว่าวันอะ ดูที่จะทันอันนั้นมา อ่ะดูดูดู มีอะไรบ้าง ที่ปลูกไว้เดี๋ยวจะหาที่ปลูกอีกปลูกไปเรื่อยๆยัดไปเรื่อยๆมีตรงไหนว่างๆก็ โอเคเดี๋ยวลอง แค่นี้ละอันนี้ก็ ต้นไม้มงคล ต้น <laughs> อะไรเนี่ยไม่รู้พริกพริกพริก พริกกับต้นดอกดาวเรือง โอเคอันนี้ อ่าอะไรนะ มังกรทองไม่ใช่ดิแก้วมังกร ได้กินลูกไปละสี่ห้าลูก อร่อยดีอันนี้ก็ ผักไฮโดเพิ่งเริ่มปลูก โอเค เดี๋ยว ว่างก็มาอัปเกรดดูนี่หมา เดี๋ยวมาอัปเกรดกันใหม่อีกทีแล้วกัน